เราจะพูดคุยในช่วงของ เก้าหนึ่ง รู้ทันรู้ทางนะคะ วันนี้วิทยากรจากสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย คุณอิทธิพลชินธาดาพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ทนายอิทธิพลค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณวรรณาคุณปิยดาครับสวัสดีครับ
ค่ะ นะวันนี้มีหลากหลายคำถามที่ฝากกันเข้ามานะคะ
อืม
คุณอิทธิพงศ์คะก็ไปที่ท่านแรกก่อนเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ
ครับผม
ค่ะ
เอ่อคุณรุ่งโรจน์ใช่ไหมคะ
คำถามจากคุณรุ่งโรจน์นะคะ
บอกว่าคุณแม่ติดหนี้บัตรเครดิตนะบอกว่าถ้าโดนฟ้องเนี่ยผู้ที่เป็นลูกก็คือคุณรุ่งโรจน์เองเนี่ยจะต้องชดใช้ตรงนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
สำหรับหนี้บัตรเครดิตนะครับ คนที่ผูกพันก็คือตัวลูกหนี้คือคุณแม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
กรณีนี้เนี่ยก็คือหนี้บัตรเครดิตนะครับ ก็จะผูกพันตัวของคุณแม่หรือว่าตัวของผู้ที่ใช้บัตรเครดิตนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเงินทดลองในการที่จะจ่ายก่อนเวลาที่เราซื้อของนะครับ
ค่ะ
บัตรเครดิตตรงนี้ก็จะมีกฎหมายเฉพาะนะครับ ต้องบอกคุณรุ่งโรจน์เลยว่าในกรณีที่แม่เป็นหนี้บัตรเครดิตเนี่ยนะครับ ก็จะมีดอกเบี้ยนะครับ หรือว่าเบี้ยปรับที่อยู่ในอัตรากฎหมายพิเศษนะครับซึ่งสูงแนะนำให้หากว่ามีหนี้บัตรเครดิตนะครับ ให้ให้รีบเจรจานะครับ ซึ่ง
ค่ะ
มูลหนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างมีเบี้ยปรับที่สูงนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วในคำตอบอ่าใช่ค่ะ
ถามว่าคุณรุ่งโรจน์ต้องใช้ไหมใช่ไหมครับ
ค่ะ
สำหรับสำหรับตรงนี้นะครับ คุณรุ่งโรจน์ถ้าไม่ได้อยู่ในฐานะผู้ค้ำประกันนะครับหรือว่าไม่เคยเซ็นเอกสารอะไรเกี่ยวกับบัตรเครดิตก็ไม่มีความรับผิดทางกฎหมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม ค่ะ
มาถึงคำถามของคุณผู้ฟังสวพเก้าหนึ่งท่านหนึ่งนะคะ
นะครับ
ส่งคำถามเข้ามาบอกว่า ก่อนหน้านั้นค่ะไปซื้อรถนะคะ โดยมีเพื่อนเนี่ยเป็นคนค้ำประกันค่ะ ก็ผ่อนมาได้สักระยะหนึ่งปรากฏว่ารถโดนยึดค่ะ
ครับ
ตอนนี้ผ่านมาเจ็ดปีแล้วนะคะ ก็มีหมายศาลมาถึงมาถึงเพื่อนค่ะ ซึ่งเป็นผู้ค้ำนะคะ บอกว่าเป็นจำเลยที่สองในฐานะคนค้ำประกัน แล้วก็บอกว่าจะยึดทรัพย์ซึ่งเป็นบ้านนะคะ เพื่อขายทอดตลาด เนื่องจากว่าจำเลยที่หนึ่งก็คือทางผู้ถามเองนะคะ ซึ่งเป็นผู้ไปซื้อรถเนี่ยนะคะไม่มีทรัพย์สินเพียงพอที่จะชำระหนี้ ก็เลยมีคำถามค่ะว่าเพื่อนเนี่ยจะเป็นคนยื่นขอให้มีการพิจารณาคดีใหม่ได้ไหม เพราะว่าเพื่อนบอกว่าไม่เคยได้รับเอกสารใดๆเกี่ยวกับคดีนี้เลยนะมารู้อีกทีก็คือจะถูกยึดแล้วค่ะทนายคะ
สำหรับกรณีนี้นะครับ ผมคิดว่าในการขอพิจารณาคดีใหม่นะครับ
ค่ะ
สำหรับกรณีที่ถามมาเนี่ยนะส่วนใหญ่เนี่ยเราต้องเข้าไปดูที่เอกสารทางศาลนะครับ ว่าเขามีการจัดส่งเอกสารไว้อย่างไร
ค่ะ อ่า
นะครับ ซึ่งโดยซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ทางกฎหมายนะครับ ผมชี้แจงก่อนละกันนะครับ ว่าในทางกฎหมายเนี่ยเวลาส่งเอกสารเขาจะยึดตามภูมิลำเนาที่เราให้ไว้กับทางทะเบียนราษฎร์นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือเป็นหน้าที่ของเราทุกๆคนนะครับ ว่าเวลาเราไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ นะครับเราจะต้องแจ้งภูมิลำเนาที่เราย้ายการทำงานไปด้วย
ค่ะ อา
นะครับ
ค่ะ
หลายๆหลายๆคนเนี่ยละเลยตรงนี้ครับแล้วพอถูกฟ้องศาลเนี่ย ศาลก็จะมีการนำหมายหรือว่าปิดหมายไปยังภูมิลำเนาที่เราแจ้งเอาไว้ในการทำบัตรประชาชนหรือว่าทะเบียนบ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับหากว่าตรงนี้เนี่ยหากขั้นตอนของทางศาลนะครับเขาได้ส่งไปตามที่อยู่นั้นแล้วนะครับก็ก็ถือว่าเป็นการปิดหมายโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าในเรื่องของการค้ำประกันนะครับและมีบ้านที่จะต้องถูกขายทอดตลาดนะครับอยากแนะนำให้ เข้าไปนะครับเพื่อที่จะไปไกล่เกลี่ยนะครับหรือเจรจาก่อนที่จะถึงชั้นบังคับคดียังสามารถที่จะไกล่เกลี่ยได้นะครับ
ค่ะ อา
เพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ยในเรื่องของการค้ำประกันกันเนี่ยนะครับกับสถาบันการเงินเนี่ยจุดประสงค์หลักๆของสถาบันการเงินเขาไม่ได้ต้องการจะค้าความนะครับ
ค่ะ
เขาต้องการที่จะได้การชำระหนี้
อ๋อค่ะ
นะครับ
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าในการชำระหนี้เนี่ยผมอยากให้เราเข้าไป
อา
แสดงความสามารถในการชำระหนี้นะครับกับทางเจ้าหนี้ว่าเรามีความสามารถมากน้อยอย่างไรนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนของทางผู้ค้ำประกันเนี่ยก็เข้าไปเจรจาตรงนี้ได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราเราก็ถูกฟ้องนะครับถามบอกว่าเหตุผลที่วันนี้เนี่ยมีเรื่องของการขายทอดตลาดบ้านก็เป็นเพราะมูลหนี้ในการเช่าซื้อมันมีอยู่จริงนะครับอันนี้เราต้องยอมรับก่อนว่ามันมีการที่จะเช่าซื้อและค้ำประกันกันจริง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าขั้นตอนของกฎหมายยังเปิดโอกาสให้เจรจาได้นะครับก่อนมีการขายทอดตลาดนะครับยังมีขั้นตอนที่สามารถเจรจาได้อยู่ตลอดเวลา
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ผมอยากให้ให้นำเอกสารเรื่องของ การบังคับคดีหรือเอกสารทางศาลนะครับเข้าไปปรึกษาที่ทางสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยได้
อา นะคะ ค่ะ
นะครับเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อที่อย่างน้อยเนี่ยเราจะได้ทราบวิธีในการที่จะเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับว่า
อืม
เรามีวิธีการยังไงได้บ้างนะครับในการ
ค่ะ
ชำระหนี้นะครับกับทางเจ้าหนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะท่านที่ถามเข้ามานี่ก็เอกสารเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจว่ามีการตัดสินคดีไปหรือยังนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
ในเรื่องของหลักฐานเอกสารที่ส่งมาจากศาลเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปปรึกษาเพิ่มเติมกับทางสมาคมได้นะคะ เพื่อจะได้หาแนวทางหาทางออกกันในการ
ถูกต้องครับ
อืม
เจรจาในเรื่องของหนี้
ค่ะ
นะฮะ
สินทั้งหมดนี้นะคะ
ค่ะนะคะ
ครับ
แล้วก็มี
อ่าแล้ว
ค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
อ่าครับแล้วก็เมื่อสักครู่เห็นก่อนเข้ารายการนะครับเห็นมีทางคุณวรรณานะครับบอกว่า วันนี้เนี่ยทางเจ็ดจังหวัดภาคใต้เรามีหมอกควันใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ
จากอินโดนีเซียนะครับซึ่ง มากระทบต่อประเทศสิงคโปร์แล้วก็ทางเจ็ดจังหวัดภาคใต้นะครับ
ค่ะ
หากใครมีพี่น้องอยู่ในจังหวัดสตูลยะลานราธิวาสนะครับปัตตานีสงขลาพัทลุงหรือว่าตรังนะครับเจ็ดจังหวัดนี้เป็นเจ็ดจังหวัดที่ได้รับผลกระทบนะครับสามารถไปติดต่อหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเขาจะมีหน้ากากป้องกันไว้ให้นะครับ
อืมค่ะ
อืม
นะครับให้ติดต่อรับในเขตพื้นที่ภาคใต้นะครับเขาเขากำลัง
ค่ะ
เร่งในการแจกหน้ากากตรงนี้ให้กับประชาชนที่อยู่นะครับใครมีพี่น้องช่วยกันแจ้งนะครับ
อืม ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันเบื้องต้นก่อนนะคะ กับปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ มีคำถามฝากต่อเนื่องนะคะ คุณทนายคะ มีคุณสุรศักดิ์บอกว่า คือให้บัตรเครดิตนะกับเพื่อนนะคนรู้จักเนี่ยแหละค่ะไปผ่อนซื้อของ แล้วก็ตกลงกันด้วยวาจาไม่ได้มีเอก ลายลักษณ์อักษรอะไรเลย บอกว่าอ่ะเดี๋ยวยังไงเนี่ยผู้ยืมก็จะใช้หนี้ให้เป็นงวดๆนะจากการใช้บัตรเครดิตตัวนี้ที่ไปซื้อของแต่ต่อมานะคะ เบี้ยวค่ะนะคะ ไม่เป็นไปตามที่ได้พูดคุยกันไว้ ทีนี้ก็เลยนะกลุ้มใจบอกว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยเราจะสามารถดำเนินการแจ้งความ หรือว่าดำเนินการทางกฎหมายได้หรือไม่คะ
อืมสำหรับตรงนี้นะครับต้องแจ้งคุณสุรศักดิ์ก่อนนะครับในเรื่องการตกลงตรงนี้เนี่ยเป็นการตกลงกันด้วยวาจานะครับอ่าซึ่งอ่าในเรื่องของความรับผิดทางกฎหมายเนี่ยนะครับในเรื่องของการออกบัตรเครดิตเนี่ยนะครับขั้นตอนแรกเลยก็ต้องมองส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 ่วนนะครับส่วนแรกคือคุณสุรศักดิ์ต้องรับผิดต่อทางบริษัทสถาบันการเงินซึ่งออกบัตรเครดิตให้นะครับเพราะว่าเราลงลายมือชื่อ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
ส่วนเรื่องของการที่จะบอกว่า ให้เพื่อนยืมนะครับด้วยความยินยอมตรงนี้นะครับแล้วเราจะนำไปแจ้งความเป็นคดีอาญาไม่สามารถทำได้นะครับ
ไม่สามารถทำได้ค่ะ
ไม่สามารถทำได้นะครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก่อนหลายๆคนอาจจะเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้นะคะทนายอิทธิพลคะคือก็ด้วยความไว้วางใจกันไว้เนื้อเชื่อใจกันนะบอกเออไม่เบี้ยวหรอกเดี๋ยวคืนให้ก็ให้ยืมบัตรเครดิตกันไปนะแล้วก็กลายเป็นปัญหาว่า
ครับผม
อืม
<laughs> ไม่ยอมชดใช้ให้เราเองก็บางทีก็ต้องมานั่งนะคะใช้หนี้ตรงนั้นที่ไม่ได้ก่อเองนะคะ
ค่ะ อืม นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะคะ
ครับ
หลายคนนะเป็นเพื่อนก็จะใช้บัตรเครดิตร่วมกันค่ะ
นะฮะก็ต้องเตือน ต้องเตือนไว้นะครับ ครับต้องเตือนไว้สำหรับทุกท่านนะครับที่มีบัตรเครดิตนะครับจริงๆเนี่ยบัตรเครดิตจริงๆมันมีประโยชน์นะครับ
ค่ะ
ในการที่เราจะมีวงเงินสำรองในทางกฎหมายนะครับเป็นเงินทดลองจ่ายในการที่เราจะใช้ซื้อสินค้าต่างๆนะครับแต่ก็ต้อง
ค่ะ
มันมีคดีหลากหลายคดีนะครับที่ผมเคยไป ที่ทางภาคอีสานนะครับจะมีเรื่องคดีของบัตรเครดิตแบบนี้นะครับแล้วก็เรื่องของหนี้นอกระบบนะครับซึ่งจริงๆหลายคนเนี่ยบางครั้งก็ยังไม่มีความเข้าใจนะครับในส่วนของหนี้นอกระบบกับบัตรเครดิตบางคนเข้าใจว่าบัตรเครดิตเนี่ยมีอัตราดอกเบี้ยที่สูงเกินกว่ากฎหมายกำหนด
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ไปชำระนะครับซึ่งจริงๆเราต้องบอกก่อนเลยว่าหากเป็นสถาบันที่มีการจดทะเบียนถูกต้องแล้วนะครับเป็นสถาบันการเงินซึ่งเราตรวจสอบได้กับทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นธนาคารที่เราไปทำบัตรเครดิตได้นะครับ
ค่ะ
เหล่านี้เนี่ยจะมีกฎหมายพิเศษนะครับซึ่งจำเป็นที่จะต้องดูแลนะครับเรื่องของดอกเบี้ยและเบี้ยปรับหลังจากที่เราผิดนัดชำระหนี้อันนี้ต้องระวังนะครับ
ค่ะ
ฝากเตือนถึงถึงหลายๆท่านนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยในคดีที่ขึ้นสู่ศาลนะครับคดีบัตรเครดิตถือว่ามีปริมาณ จำนวนหลักหลายสิบเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะครับที่ที่ขึ้นสู่ศาลเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นได้ว่าวินัยในการใช้จ่ายเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะบางครั้งเนี่ยการผิดนัดชำระหนี้มันจะทำให้เราไม่สามารถชำระหนี้ ในในยอดสุดท้ายแล้วเขาไปฟ้องศาลได้นะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ อ่ะเดี๋ยว
เพราะนั้นใช้ได้แต่หน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบนี้จะต้องมีต้องชดใช้ให้เขาทุกครั้งนะคะเพื่อ
ค่ะ อา นั่นแหละ
ไม่ได้เป็นหนี้สะสมแล้วก็ทำให้เกิดการฟ้องร้องขึ้นมา
เรื่องของ เงินเงินทองทองนี่บางทีก็ทำให้เราปวดหัวได้เหมือนกันนะคะ
ภายหลัง
ค่ะเดี๋ยวนะช่วงนี้
ค่ะ
รู้ทัน รู้ทาง
ต่อเนื่องกับคำถามในช่วงของ เก้าหนึ่ง รู้ทันรู้ทางค่ะทนายอิทธิพลคะ มีคุณบพิตรค่ะได้ฟังเรื่องราวนะคะเมื่อสักครู่เกี่ยวเรื่องของการไปค้ำประกันซื้อรถ
ครับสวัสดีครับ
ก็เลยมีคำถามค่ะว่าว่าตัวเองนี่ เรียกได้ว่าไปเจอนะคะไปเจอกับคนใกล้ตัวดีเลยนะปรากฏว่าไปค้ำประกันให้กับหลานค่ะแล้วก็เห็นบอกว่าไปซื้อรถด้วยแล้วก็ปรากฏว่าหลานไม่จ่ายเหมือนเดิมเลยนะฮะแล้วปรากฏว่าตอนนี้เนี่ย เรื่องถึงศาลแล้วค่ะแล้วก็ศาลมีคำสั่งให้ชำระหนี้จำนวนถึงแสนกว่าบาทเนี่ยนะฮะประมาณแสนหนึ่งแสนหกหมื่นบาทแล้วก็ตอนนี้ทั้งหลานเองทั้งคุณบพิตรเองเนี่ยไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยนะคะที่จะไปชดใช้ให้กับเขาก็เลยมีสองคำถามนะคะที่อยากจะขอคำปรึกษานะคะคำถามแรกบอกว่าแบบนี้เนี่ยนะทางเจ้าหนี้เขาจะมา หักจากบัญชีเงินเดือนของเราได้หรือเปล่าแล้วก็คำถามที่สองบอกว่าเมื่อเราไม่มีทรัพย์สินจะใช้หนี้เนี่ยแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปอะคะ
อืม
นะครับอ่าตอบคำถามของคุณบพิตรนะครับอ่า
ค่ะ
โอเคก็คือในเรื่องของการค้ำประกันนะครับและเรื่องของการเช่าซื้อนะครับ
ค่ะ
หลังจากศาลมีคำพิพากษาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยสอบถามว่าวิธีในการบังคับคดีเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการอย่างไรได้บ้างนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องคำถามแรกบอกว่าในเรื่องของการที่เรามีหนี้นะครับและเขาทางเจ้าหนี้เนี่ยจะมาหักเงินเดือนนะครับที่เราทำงานอยู่สามารถทำได้หรือเปล่านะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเมื่อ
ค่ะ
หนี้เนี่ยเมื่อเจ้าหนี้เขาก็มีสิทธิ์ของเขานะครับในการที่จะได้รับการชำระหนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอบว่าเงินเดือนเนี่ยสามารถหักได้นะครับคุณบพิตร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าในปริมาณของเงินเดือนที่หักได้ตามกฎหมายนะครับก็จะมี อัตราเปอร์เซ็นต์ของมันนะครับที่สามารถทำให้คุณบพิตรมีเงินเดือนในการที่จะใช้ดำรงชีวิตต่อได้
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ ค่ะ
คือหมายหมายความว่าในขั้นตอนของศาลเนี่ยครับเขาต้องการให้เกิดการชำระหนี้ขึ้น
อ่า
นะครับก่อนอื่นเราต้องตอบคำถามก่อนว่าหนี้นี้มีการกู้ยืมกันไปจริงมีการเช่าซื้อกันไปจริงรวมถึงมีการค้ำประกันกันจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องฟังทั้งสองฝ่ายนะครับคุณบพิตรแต่สำหรับเงินเดือนที่เขาจะหักได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตอบว่าหักได้แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมด
ค่ะ
นะครับจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
สำหรับคำถามที่สองก็ยังไงนะครับ
คำถามที่สองบอกว่าถ้าเราไม่มีทรัพย์สินไม่มีเงินเดือนไม่มีเงินอะไรเลยที่จะไปชำระหนี้เขาเนี่ย
อืม
มันจะเป็นยังไงต่อไปคะสำหรับคดีความนี้อะค่ะ
อืมนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับเราก็ ต้องบอกก่อนว่าเจ้าหนี้ก็ยังมีสิทธิ์ได้รับการชำระหนี้นะครับคุณวทิตอันนี้ผมพูดในในในการที่พูดของทั้งสองฝ่ายนะครับ
ค่ะ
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 คือเจ้าหนี้เนี่ยก็จะมีอายุนะครับหรือว่าระยะเวลาในการที่เขาสามารถจะ บังคับชำระหนี้ได้นะครับหากว่าเรามี
อ่า
มีทรัพย์สินขึ้นในอนาคตผมแนะนำว่าให้เข้าไปเจรจานะครับแล้วก็ขอชำระหนี้กับทางเจ้าหนี้นะครับรวมถึงแสดงเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้นะครับผมผมคิดว่าเจ้าหนี้ส่วนใหญ่นะครับยิ่งโดยเฉพาะสถาบันการเงินเหมือนที่แจ้งไปแล้วนะครับเขาประสงค์ที่จะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้ลูกหนี้เข้าไปเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับเขาไม่อยากได้คำพิพากษาหรอกครับนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางทางตัวผมเองก็เคยมีประสบการณ์ในการที่จะไปบังคับคดีให้กับสถาบันการเงินนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทางลูกหนี้นะครับหากว่าเรามีทรัพย์สินเพียงพอที่จะชำระนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ก็หากว่ามีนะครับถ้าถ้าไม่มีเนี่ยเราเราก็สามารถที่จะดำรงชีวิตต่อไปได้นะครับแต่ว่าถ้าหากวันหนึ่งมีแล้วต้องการจะมีเครดิตหรือว่ามีวงเงินในการที่จะทำธุรกิจหรือว่าทำอะไรต่อไปภายหน้านะครับการชำระหนี้ก็เป็นหนทางหนึ่งในการระงับหนี้นะครับคง
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
คงต้องต้องแนะนำนะครับให้เดินให้ให้เดินทางไปชำระหนี้นะครับในในใน
อ่า ค่ะไปนั้นคุณ ค่ะ
ในส่วนที่เราสามารถมีความสามารถในการชำระได้
อา
อ่าก็คือ
นะครับ
ค่ะ
ไปไปเจรจากันนะตกลงจะชดใช้กันเดือนต่อเดือน
ครับ
เออ
เท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยก็
ค่ะ
ครับ
ไปคุยกับทางเจ้าหนี้อันนี้คือถ้าถ้าศาลตัดสินแล้วเรียบร้อยแบบนี้แล้วก็สั่งให้ชำระหนี้แล้วเนี่ยเรื่องของการเจรจาเอ่อเราจะต้องผ่านศาลไหมคะหรือว่าต้องไปหาเจ้าหนี้เลยไปเจรจากัน
ครับ เอ่อ เราสามารถเจรจากับเจ้าหนี้เลยก็ได้นะครับหรือว่าในชั้นบังคับคดีเนี่ยหากว่าเจ้าหนี้เขามีคำพิพากษานะครับเขาก็จะติดต่อทางกรมบังคับคดี
ค่ะ ค่ะ อ่า
เพื่อให้ยื่นเอกสารว่าเรามีทรัพย์สินอะไรนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็สามารถเจรจาได้อีกครั้งหนึ่งก่อนมีการขายทอดตลาดนะครับเหมือนที่มีคำถามแรกไปก่อนหน้านั้น
โอ้ค่ะ อ่า
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือต้องเข้าไปคุยแล้วก็เจรจากับทางเจ้าหนี้ก่อนนะคะ
ครับ ครับแล้วก็อีกนิดนึงได้ไหมครับคุณปิยดาครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ผมย้อนไปถึงคุณคุณสุรศักดิ์นะครับที่เมื่อสักครู่มีคำถามบอกว่ามีบัตรเครดิตแล้วต้องการจะดำเนินคดีกับเพื่อนที่ยืมเงินไปด้วยวาจา
ค่ะ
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 นะครับ ตรงนี้เนี่ยบอกว่าคดีอาญาไม่สามารถดำเนินการได้นะครับแต่ว่าผมมองว่าในเรื่องของ คุณสุรศักดิ์นะครับหลังจากที่ชำระหนี้กับทางสถาบันการเงินเพราะว่าเราเป็นเจ้าของบัตรเครดิตนะครับ
ค่ะ
คุณสุรศักดิ์เนี่ยก็สามารถที่จะทำหนังสือรับสภาพหนี้กับทางเพื่อนที่ยืมเงินไปได้นะครับหมายความว่า
อ๋อ ค่ะ
พยายามหาหลักฐานนะครับซึ่งซึ่งมีการพิสูจน์ได้นะครับว่าเขามีการยืมเงินไปนะครับอย่างเช่น
อืม ค่ะ
อาจจะมีการโต้ตอบกันทางจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือว่ามีการส่งจดหมายตอบรับไปถึงเขานะครับว่า
อ๋อ ค่ะ
ในในในเอ นายเคยได้ยืมเงินฉันไปนะ
ค่ะ
หรือว่ายืมเงินไปซื้อของอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ให้ให้มาติดต่อหรืออย่างนี้ให้มีเอกสารหรือว่าจดหมายเนี่ยในการโต้ตอบหรือว่าส่งถึงเขานะครับรวมถึงถ้ายังสามารถที่เขายังรับหนี้อยู่นะครับว่าเขาเป็นหนี้เราจริงนะครับเราก็อาจจะนำเอกสารอะไรก็ได้นะครับขึ้นมาสร้างเป็นหลักฐานเอาไว้ว่าเขามีการยืมเงินจากเราไปตรงนี้ก็จะเอาไว้ในการขอรับชำระหนี้ได้ในอนาคตนะครับอย่างที่อาจารย์อัศวินเคยแจ้งไปบอกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ในสัญญากู้เนี่ยตามกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้ระบุไว้หรอกครับนะฮะ
อืม
ระบุไว้เพียงแค่ว่าทำเป็นซองบุหรี่ก็อย่างไรที่บอกว่าให้มีลายเซ็นของผู้ที่ต้องรับผิดเป็นสำคัญนะครับกฎหมายพูดไว้อย่างนั้น
อืม ค่ะ อ๋อ ลายเซ็นของผู้กู้นั่นแหละนะคะ
นะครับก็จะ
หรือว่าคนที่ไปยืมสตังค์เรานี่แหละนะคะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างกรณีของเพื่อนคุณสุรศักดิ์นะครับผมก็แนะนำว่าจะใช้เป็นสำเนาบัตรประชาชนหรืออะไรก็ได้ถ้าเขายอมรับว่าเขาเป็นหนี้เราจริงแต่เขายังไม่มีชำระนะครับเราก็อาจจะทำลงบันทึกบันทึกไว้เป็นหลักฐานก่อนก็ยังสามารถทำได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามนะคะ จากคุณอำนาจค่ะ เอ่อ สงสัยเกี่ยวกับเรื่องของโทษอัตราโทษของคดียักยอกทรัพย์นะคะ ถ้าเป็นลักษณะของการยักยอกทรัพย์บริษัท ก็เลยถามว่าเอ๊ะจะมีโทษจำคุกหรือเปล่าคะในข้อหานี้หรือว่าในคดีนี้ค่ะ
สำหรับคดียักยอกเป็นคดีอาญานะครับอ่าแล้วก็อันนี้เนี่ยยักยอกทรัพย์ของบริษัทก็เป็นยักยอกทรัพย์ของนายจ้างนะครับอันนี้มีโทษจำคุกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแต่ว่า ในการยักยอกนะครับเป็นคดีที่ต้องแจ้งก่อนว่าเป็นความผิดที่ยอมความได้นะครับ
ค่ะ
หากหากเราเข้าไปที่จะติดต่อกับทางนายจ้างนะครับหรือว่าเข้าไปแก้ไขนะครับ เรื่องของการรับผิดต่างๆนะครับก็จะช่วยเหลือได้นะครับในการพิจารณาคดีครับ
ค่ะ
อืม
นะคะก็
นะครับ ครับ
ชัดเจนนะคะสำหรับคุณอำนาจ คุณอิทธิพลมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะ
ครับก็วันนี้นะครับมีกฎหมายตัวหนึ่งอยากจะฝากนะครับไปถึง
ค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ฟังทุกท่าน หลายๆคนเนี่ย ไม่เข้าใจนะครับเรื่องของกฎหมายการทำอนาจาร
อ่า
นะฮะ นะครับซึ่งมันมีเรื่องของการ สอบถามมานะครับผมก็เลยเอามาฝากสั้นๆแล้วกันนะครับ
ค่ะ อ่าค่ะ
หลายๆคนเนี่ยสอบถามว่าการกฎหมายการทำอนาจารแค่ไหนถึงเป็นการอนาจารนะครับเพราะเราเพราะว่าเราเห็นว่าบางครั้งเนี่ยอย่างหลายๆ
อืม
ในช่วงนี้ที่ผ่านมาจะมีข่าวอย่างเช่นนางแบบนะครับ ถูกล่อลวงไปในสถานที่หนึ่งแล้วก็ไปถูกทำอนาจารนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ หลายๆอย่างเนี่ยกฎหมายให้ดูตรงนี้ครับคุณปิยดาเอ่อแล้วก็คุณวรรณานะครับ
ค่ะ
ก็คือกฎหมายดูว่า
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยการกระทำต่างๆเนี่ยเป็นการกระทำอนาจารแบบไหนนะครับอนาจารมีแยกเป็นสองแบบคืออนาจารตัวเองกับทำอนาจารผู้อื่น
อ่า อื
นะครับอ่า
มค่ะ
นะครับซึ่งการทำอนาจารตัวเองเนี่ยตรงนี้เราจะเห็นหลายๆอย่างอย่างเช่น บางครั้งมีการที่เราเห็นว่ามีการถ่ายคลิปลงไปในคอมพิวเตอร์ นึกออกไหมครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกไปปรับเงินนะครับจำนวนห้าร้อยบาทนั่นอันนั้นคือโทษนะครับสำหรับเป็นโทษปรับอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เหตุผลที่กฎหมายอนาจารตรงนี้ทำขึ้นเพื่อให้สังคมเราเนี่ยมีวัฒนธรรมที่ดี
อา
นะครับมีการรับผิดชอบหรือจิตสำนึกต่อสังคมครับทำให้สังคมเนี่ยน่าอยู่เราคงต้องมองว่าตรงนี้เนี่ยบางครั้งบางคนมองว่าเป็นสิทธิส่วนตัวนะครับผมอยากมองว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
กฎหมายตรงนี้เนี่ยมีเหตุผลของเขาว่าอยากจะให้สังคมเนี่ยทุกคนช่วยกันดูแลนะครับแล้วก็
อืม
ทำให้ภาพลักษณ์ของสังคมออกมาดีนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ส่วน การกระทำอนาจารอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือการทำอนาจารต่อผู้อื่นนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ย เข้าใจว่าตรงนี้น่าจะมีความผิดเหมือนทำอนาจารตัวเอง ซึ่งแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ
ค่ะ
การที่เราไปทำอนาจารต่อผู้อื่นตรงนี้มีโทษจำคุก
โอ
ไม่เกินสิบปีนะครับหมายความมีโทษจำคุกสูงมากนะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจนะครับ
้ ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นผมก็เลยฝากตรงนี้ว่า ในเรื่องของการทำอนาจารตรงนี้นะครับก็ฝากอยากให้ ทุกคนเห็นว่า มันเป็นกฎหมายตัวหนึ่งซึ่งทำให้สังคมของเราเนี่ยน่าอยู่และมองกัน
อืม
มองเรื่องของประโยชน์สังคมมากกว่าประโยชน์ของตัวเองนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
หรือบางทีเราอาจจะก้าวเข้าไป นะครึ่งนึงแล้วกับการที่ ปฏิบัติตัวหรือว่าไปกระทำต่อผู้อื่น แต่เราไม่รู้ว่ามันเข้าข่ายอนาจารแล้วนะ
อืม
นะคะก็จะจะได้ทราบกันเนี่ยนะคะว่ามีโทษอย่างไรนะฮะทางอนาจารตัวเองอันนี้ก็มีโทษแม้จะถ่ายตัวรูปตัวเองเนี่ยโป๊ก็ตามหรือจะแหมที่เราเห็นข่าวนะฮะ
นะ ค่ะ อย่างที่ผ่านมาการถ่ายทำภาพยนตร์อะไรต่างๆ
อ๋อ อ๋อ
วิ่งกลางอนุสาวรีย์ชัยก็ถูกปรับมาแล้วเออ
ใช่โป๊อะไรอย่างนี้นะก็โดนปรับมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็ยิ่งไปทำอนาจารผู้อื่นนี่มีโทษจำคุกก็คือโทษหนักกว่าด้วยนะคะวันนี้
ค่ะ โอ้ อืม ค่ะ
ครับ
ต้องขอบพระคุณทนายอิทธิพลมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันแล้วก็ให้คำปรึกษากับคุณผู้ฟังสวพเก้าหนึ่งค่ะขอบพระคุณค่ะทนายอิทธิพลค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับยินดี
ค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
เก้าหนึ่ง รู้ทัน รู้ทาง